ทุกคน ผมมีอะไรหลังผม
ผมมีอะไรหลังผม
ครับ
มีถนนหนทาง มีต้นไม้
ผมวาดรูปอีกแล้ว โอ้ไม่ใช่ทุกคน
คือ
น้ำพริก น้ำพริก
อะไรก็ไปทำอะไร
กินแอปเอ๊ะแม่ ผมถือให้แม่ทุกคน <laughs> แม่จะไปกินแอปเปิ้ล
แอปเปิล
กับน้ำพริก
แอปเปิลต้นไหนอร่อย
อันนี้หวาน
มันมี3ต้น
อันนี้หวาน
อันนี้หวาน
หวานอร่อยดี
หวาน แม่ใส่น้ำตาลมานิดหน่อย
อืม
มันก็จะหวานอีก แต่เราก็จะลองต้นนี้ก่อน
ครับ
โอ้โห เลือกกินได้
แม่บอกเลือกกินได้ ดีบ่แม่
ต้นนู้นจะหวานเนาะเล็กเนาะ
อืม
ต้นนี้จะ อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยดี
ดีมาก
อเล็กบอกไม่กินนะแม่ อร่อยมาก ก็เอาทางนู้น เดี๋ยวไปเอาทางนู้น คนดู ต้นนี้อร่อย เปรี้ยวหวาน น้ำพริก
อืม
อเล็กบอกแม่ พริกมันเยอะไปเดี๋ยวแม่แสบท้อง จริงเนาะ
อืม
เยอะไปมันก็แสบท้องทุกคน อร่อยมาก อร่อยมาก ได้หนึ่งลูก มีคนบอกว่า ทำไมไม่เก็บไปตำไป เก็บกลับบ้าน เก็บได้นะทุกคน แต่ว่าแม่ไม่เก็บเพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านแล้วทีนี้ก็ อยู่ไกลบ้านแล้วทีนี้อยากกินตอนไหน เราก็ค่อยมาเก็บเอาทุกคน เพราะว่าเก็บไปบางทีอ่ะ ตัวเองไม่อยากกิน เดี๋ยวจะเอาไปทิ้ง วันไหนอยากกินก็ห่อพริกเกลือมา แล้วก็มากินได้ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
ไปกลับบ้าน ที่เราปั่นเนาะ เทลงพัดเลยทุกคน เฮ้ยอย่ากระเด็น ยองมาคนให้ก่อนเร็ว
เจ้าเอ๋ย
คนก่อนเพราะว่ามันกระเด็น
ฮักเปิดมาแต่โดนแล้ว
หัดแต่มาแต่โดนแล้ว
บอบบี้วิ่งเวน
คืออีหยังหัดแต่มา
เปลี่ยนแปลงไป แต่โดนแล้วบอบบี้วิ่งเวนเปลี่ยนแปลงไป
แววครับไม่ใช่แวนครับ
บอบบี้วีแววไป
ใช่ บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไง
ที่จะขี่นาย
แล้วจังใดมาคือเป็นลายต่าง
สิบสี่ห้า
สิบสิห่างหรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสัน ว่า
หัวใจจะวนจนบ่หัวใจ
หัวใจสวอยน้องบ่หัวซา
แค่สิว่าไป
ว่าสิว่าเฮาคะเฮาไขเฮาไป
กันบ่ได้
กัน บ่ได้
ตายว่าสิบ่ทิ้งเขา
อีหลีบ่หยัง
อีหลีเด้อ
<laughs> สิบ่ถิ่มกันบ่ เฮ้ยลูกข่อยอยากของเพลงอีสานพี่น้องเอ้ย
อ้าว
เอาเราคนไปเรื่อยๆก่อนเราผัดไอ้ นี่ปลาไปก่อนเนาะผัดน้ำพริกก่อน กะสิแม่นตัว
ย่อยอ้าย
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
หม้อ
เอาอันนี้เทใส่หม้อตีนไก่เนาะทุกคนโอเค
ครับ
ได้แหละ เทโลดพี่น้อง เทโลด เรายังไม่ได้ปรุงอะไรนะทุกคนมีแต่กะทิกับ น้ำปลาร้าแค่นั้นเลย แถว สุรินทร์ สุรินทร์เราเนาะคือทำน้ำกะทิใส่น้ำปลาร้านะทุกคน ถ้า มันจะนัว <laughs> มันสีนัวจ้ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ ปรุงรสจ้ะ ขอปรุงรสนิดหน่อยเดี๋ยวลดไฟนิดนึงเดี๋ยวมันจะกระดนกระเด็น สิใส่ ผงชูรสจักหน่อยจ้ะจักสอดหนึ่งเลยนะผงชูรส อ่ะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล <laughs> ดูน้ำตาล ตาลมะพร้าวทุกคน ใส่ประมาณนี้ก่อนอ่ะอีกนิดนึง เพราะว่าอ่ะ ประมาณนี้จ้ะ โอเคเดี๋ยวเรา ต้มไปก่อนอีกนิดนึงจ้ะทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่ใบมะกรูดเนาะเดี๋ยวเราชิมรสอีกรอบหนึ่งแล้วก็มี เดี๋ยวเรามีกะทิตบท้ายอีกนิดนึงจ้ะ โอเค ใส่ลงไป ใส่กะทิให้แม่ให้หมดเลย
ให้หมดเลย ไปอย่างนี้ทุกคน
บีบหน่อยบีบนั่นนะ คนคนคนเสร็จแล้วก็ซิมรสให้เนี่ย คิดว่ามันสิแซ่บบ่
อืมตีนไก่
นัวขนาด
ตีนไก่
แมทธิวบ่กิน
กิน
กินบ่
บอก
แต่วันนี้แม่จะกินอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แมทธิวค่อยกินวันนี้แม่เตรียมอาหารไว้แล้ว พรุ่งนี้มันจะอร่อยกว่าวันนี้ไงครับลูก
โอเค
โอเคแล้วเรียบร้อยน้ำยากะทิของเราเป็นตีนไก่เนาะถ้ามีลูกชิ้นปลานี่หนุ่มๆจะชอบมากเลยแต่ว่าไม่ได้ซื้อจ้ะ มีตีนไก่ ตีนไก่หาง่ายๆก็เลยใช้ตีนไก่นี่ คนเสร็จเรียบร้อยจ้าน้ำยากะทิของเราไปกินกับขนมจีน นี่ <laughs> มื้อค่ำวันนี้ทุกคน <laughs> นี่ ที่เราทำ น้ำยากะทิ ตีนไก่ กะทิปลาตีนไก่ วันนี้หนุ่มๆจะกินด้วยแม่เลยไม่ทำเมนูอื่นเลย
อือฮึ
จะให้กินจะให้ลองกินแบบเป็น แบบไม่ต้องชิมอ่ะกินเลยอ่ะทุกคน อันนี้ก็มีขนมจีนเนาะจับเรียบร้อยทุกคนมีผักก็มีถั่วงอกมีแตงแล้วก็ มี ผักชีลาวจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราจะยกเสิร์ฟเลยจ้า <laughs> เอานะ ไม่มีอาหารอื่นนะวันนี้แม่ทำ น้ำยากะทิเสร็จเรียบร้อย วันนี้จากที่คุณฝรั่งไม่เคยกินน้ำยาขนมจีนน้ำยากะทิเลยวันนี้ต้องกิน
อือฮึ
Är det starkt?
ไหน
Nej, ja.
สวัสดีทุกคนสบายดีไหมผมสบายดีวันนี้มากินแตงทุกคน
เอา
สวัสดีครับทุกคนผมก็สบายดี ครับ
สวัสดีครับทุกคน
อีพอกลับมาแล้วจ้ะทุกคนโอ เค
In worst case I have to eat noodle. Don't know.
สเปนนะ
Yeah.
เพิ่นว่าเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นสิได้กิน ไม่ใช่เรื่องอะไรทุกคนเราไม่คิดว่าแต่แบบหนุ่มๆอยากจะกินแบบว่าเราก็ไม่ได้ซื้อลูกชิ้นปลามาแต่ว่าหนุ่มๆจะไม่กินตีนไก่คือขล้ำน้ำกินตอนน่ะเอาง่ายๆพี่น้องก็กินแต่น้ำเอาหัวชุกุด
อยากบอกทุกคน
หยิบเลย
ต้นนะนี่ทุกคน นี่ หวานมาก
เอาหนึ่งหรือสอง
ผักชีลาว
ผักชีลาว
เอาสอง
เอาสองครับ
เอาสอง
ผมก็เอาหนึ่งสอง
หยิบเลยหยิบเลย
Aj, oj.
ยกถาดผักให้พ่อหยิบก่อนเขาอยู่ไกล
อันนี้หนึ่งหรือสอง
Nej, men
อันนี้
หยิบเลยหยอง หยิบ
ta sås först tänkte jag.
Du ska ändå blanda det, så vad spelar det för roll?
อ๋อเอาซอสก่อนก็ได้เอาผักก่อนก็ได้ หยิบไป
Ska jag så första
จะได้ไม่ต้องรอ
Dill.
คนหน่อยอย่างเอ้ยคนจากข้าง ล่างขึ้นมา
Nej, det är paprika.
ครับ
Är det?
เออ
Ja.
Beauty.
Det är grön paprika.
Ja.
ตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้กินเลยทุกคนทำแต่วันนั้น ตั้งใจจะกินแต่ว่าพอดีลูกอยากกินด้วยก็เอาวันไหนที่เรากินด้วยกัน
Jag håller inte upp den för att du ska ta med. Jag håller upp den för att jag kan.
Jaha.
นี่บอ
Jag passade på för så den var här.
ยองเอ้ยหยิบเลย
เอาตักเลยตักเลย
โอเคทุกคน
Så jag var sugen, I want, so I just go.
เอาเล ยไม่เอา
Oh, I want.
จริงๆเหรอไม่อยากชิมตีนจริงๆเหรอ
ไม่มัน
Hey, you're Thai, you say you like Thai food.
มันจัก รจีใช่ไหม
ครับ
มันจักรจี
มันจะจี
จักจี
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
But is, Mama,
แต่
is this Isan food or is it Thai food?
Izan.
Isan.
ไทยฟู้ด
Nej, nej, jag menar bara hur du sa det.
ไทยกับอีสานก็เหมือนกันแหละกินน้ำกะทิเหมือนกัน ของหย่องน่ากินเห็นไหมใส่ผักแล้วก็เป็นตะแซบ
สุดยอด ครับพริกไม่ต้องเอาทุกคน
อ่ะ คนๆหน่อยพ่อ ดู เรอละลิดปุ่นเด้อเออ
Ja, ingen kyckling med? Nej, okej. Jag gör ett nytt försök.
ย่างตีนไก่
Ingen kyckling, nej, ingen kyckling den här gången heller.
เอาซุป ยายสิเกตอดุลิกเกดเอาซุปอีก
Ja, det tror jag också. Sop, sop.
มันเป็นกะไอ้นี่ coconut
Ja, det gör jag.
Coconut milk
Ja.
โอ้โหเป็นตาแซ่บเด้อนี่จานนี้เนาะ
Mhm.
เออเออเออ
Den ligger
ดู
ผักชีลาว
กินเลยกินเลย ไปจะเอาไอ้น้ำยาเพิ่มก็
ยังไม่ตักเลย
เอาเลยเอาเลยให้ชิมก่อน แม่ก็ตักตอนไหนก็ได้ไม่เป็นไร
Jag behöver faktiskt lite mer.
เอาน้ำซุปมันอีกมันจะได้นัวนัว
Har han ätit?
Nej.
Ja, det har det.
Gör man?
อืม
Mm, mm, mm.
เป็นไงเผ็ดไหม
Och vad gott det var.
ทุกคนรู้แล้วว่าแมทธิวชอบกิน
Vad fett.
แต่ว่าตอนแมทธิวกินมันมีลูกชิ้นปลา
วันนี้ไม่มีครับ
มันยังไม่มีครับ แต่ว่าแมทธิวชอบ
ไม่ครั้งที่แล้วไม่มีกะทิใช่ไหม
ครั้งที่แล้วไม่มีกะทิ
วะ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเป็นน้ำยาป่า
มันไม่เหมือนกันหยอง
ไม่มีกะทิน้ำยาป่าไม่มีกะทิครับ
อืม
ทุกคน กินเลย อือหือ
Det var väldigt
อืม
เป็นไงอ่ะ
gott.
Det var bra.
อืม
โอ้ย jag älskar den här maten.
อีพ่อบอกว่ามันดีเพิ่นว่าบ่เคยกินได้กินครั้งแรก
As long as I don't need to eat chicken.
นะไม่เป็นไรไม่กินก็ไม่เป็นไร
Yeah. Just then it's no problem.
Vill du ha chicken?
Ja, men det får inte plats på tallriken. <laughs>
เดี๋ยวคนเรา
Det är ganska lång.
Bangkok.
Nej, men alltså den är lång.
อืมกินกินกิน
Bang vadå?
Det är därför du bara, kan du hushålla? Jag bara, vad snackar du om?
Jag tror att du skulle säga vad huvudstaden som Bangkok skulle du bara Bangkok.
Jaha.
แซ่บปะแม่ขอใส่พริกป่นนิดนึง
อืม
ครับ
อืมคือชอบจริง
อร่อยไหม
อืม
Det där är inte lite, mamma, chili.
แม่หลีจ้ะ
โอ้ยอีหลีบอ
อืม
กินก่อน
อืมอันนี้อร่อยถ้าเรากินเมื่อวานรสมันจะจัดจ้านไปแล้วแมทธิวจะรู้สึกเผ็ดใช่ไหม
อืม
อืม
ทุกคนบอกน้องอะไรหลายครั้งน้องจะถามแม่อ๋อ
เรื่อง
อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
แต่ว่าแมทธิวรู้ว่าชื่ออะไร
แต่ว่าน้องรู้ว่าชื่ออะไรแล้วก็ตอนแม่ตอบน้องก็ตอบด้วยกัน alltså samma tid.
เออ
ครับแต่ว่าน้องก็ทำhur ansiktet
อืม
อย่างงี้
อืม
sån นินทาแม่มาสันที
อะไรชอบ
<laughs> ใช่
อืม example
โอเค
Nej men med den bra.
แม่ แม่อันนี้ชื่ออะไร แตงแตงกวา
แตงกวาเออ เออแมทธิวมันชอบทำอย่างนี้ทุกคนคือมันรู้แต่มันอยากกวนแม่อะ
เลยถ้าวันนี้ทุกคนแม่เด้ออันนี้ชื่ออะไร
อืม น้ำปลา
หน้าตา
เออเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมัน
อะไรก็ชอบ
อเล็กก็จะหันหน้าหนีแล้วก็จะหัวเราะ
อืม
พอจะมองตาเหลืองของน้อง
จะมองตาเหลืองของน้อง
Mamma, vi kanske ska köpa så som för barn igen, du vet man har, samlar upp.
You're such a baby.
เอาครับหมี
Gud, jag strugglar.
Mm. Jag kommer att kasta en spagetti imorgon.
Va?
Va? Airbag.
Ge mig.
Det här kan vi äta igen, va?
เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นกินได้เพิ่นกินได้อีกเด้เพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดข้างหน้าก็กินได้อะนะ
ทุกครั้งที่แม่ทำ
ก็ดีก็จะได้ใส่ซื้อลูกชิ้นปลามาใส่เนาะ
ใช่ ลูกชิ้นปลา
ทุกครั้งที่แม่ทำอันนี้ ไม่ชอบกินแต่ไม่ชอบเอาถ้วยน้อย เพราะไม่ชอบมันแซ่บ
แต่วันนี้เอาถ้วยใหญ่เลยใช่ไหม
กินหมดบอทุกคนถามว่ากินหมดบอกินหมด
กินหมด
แต่วันนี้อร่อยกว่างวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันเป็นน้ำยาป่า
แล้วก็มันเผ็ด
มันไม่เหมือนกันหยอง
อ๋อ
มันเผ็ด งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันไม่เหมือนกันหยอง อันนี้มันแซ่บกว่า
มันเป็นน้ำยากะทิไงครับ ทุกคน เอ้าทำไมที่พอคือบ่ได้เฟรม รูปที่อเล็กวาดอะจ๊ะรูปที่อเล็กวาด ปากแดงลูกเชอรี่อะ มีคนขอซื้อแล้วนะทุกคนในราคา 2,000 ขายหรือเปล่าเขาถาม ก็ขายเนาะ
อือหือ
ในราคา 2,000 น่าจะวันจันทร์เดี๋ยวพ่อเอาไปให้เขาอะ
ครับ
Tror att de ska köpa eller? Bilder.
Ja, hon sa att hon vill ge det om han vill sälja. Så betalade hon.
อ๋อ
Så det var, jag
เขาถามสื่อจ้ะ
har inte fått numret så jag kan.
เขาถามสื่อในราคา 2,000 สิขายบ่เขาว่าอย่างซี่ ขายแล้วเนาะ เพราะว่าอเล็กน่ะโอ้ยังวาดใหม่ได้ไงทุกคนคือวาดได้เรื่อยๆไงถ้ามีเวลา อันนี้วาดไปก็ขายไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมทุกคน ก็นั่นแหละก็น่าจะวันจันทร์เดี๋ยวพ่อไปให้เขาอ่ะ
อือหือ
ดีใจไหมอ่ะ
อือหือ อืม ปุ้มปุ้มปุ้ม
เดี๋ยวถ้าขายได้เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนอีกทีนึงเนาะ
ครับ
ถ้าเขาจะเอาจริงๆอ่ะ
อืม เราทุกคนต้องเขียนชื่อด้วย
ต้องเขียนชื่อด้วย
แต่ว่า ยังไม่มี สน ยังบ่มี
มันไม่มีลายเซ็น
มันต้องเซ็กซี่มันต้องสวย
มันต้องเป็นอาร์ตครับไม่จำเป็นต้องเซ็กซี่ครับ
มันจะสวยสวย มันเซ็กซี่อัน เลย
Det måste få naturligt att det kommer.
Ja.
Därför man bara ska.
อืม
Det som jag skriver Mikael. Men jag skrev under då på jobbet. Så var det bara två istället för tre. Så det saknas två bokstäver. Men skitsamma.
เขาให้ราคา 2,000 ก็โอเคอะทุกคน
ครับ
เพราะว่าเข้าไปดูในตารางการขายเนาะทุกคนสำหรับแบบนักวาดเริ่มต้นนักวาดที่มีฝีมือแล้ว1 2 3 ปีอะไรอย่างเงี้ย5 ปี10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเรทราคาในการขายอยู่นะทุกคน แล้วความใหญ่ความกว้างความยาวเท่าไหร่รูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบตารางการขายให้อยู่ เราก็จะดูว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ใช้นี่เท่าไหร่ด้วยทุกคน
อือหือ ว้าว ผมหัดวาดไม่ผมเริ่มวาด 2021 แต่ว่าผมวาดตอนนี้
Holiday
Holiday ช่วง summer ครับ
ส่วนอเล็กนะเขาเป็นนักวาดแบบมือใหม่หัดวาดอ่ะทุกคน
อือหือ อร่อย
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 อร่อยมากทุกคน ดีใจที่หนุ่มๆกินด้วย
Yeah.
ถึงจะไม่กินตีนไก่ก็ดีใจมาก ครั้งหน้าเราจะใส่ลูกชิ้นปลา
อืม
อะไร
Du skulle vara jätteglad om du åt kyckling.
เฮ้ย
อเล็กจะเติมอีกเหรอ
อืม
ถ้ามันก้อนใหญ่ เออ อันนั้นก้อนเล็กอยู่แมท
Va?
จะเอาก้อนใหญ่บ่
Nej.
คนข้างล่างมันจะได้เข้มข้น แสดงว่าเพิ่นแซ่บอีหลีจ้ะเพิ่นกิน แล้วไม่เผ็ดด้วยเนาะ
ไม่เผ็ดครับเอาแค่นี้ก่อนอู้
เอาบ่เอาน้ำอีกบ่
อ๋อdet är mycket mamma.
กินขนมจีนอะไรไม่กินน้ำ ไม่กินน้ำไอ้ขนมจีน
Jo.
เหรอ
Jag ska ta tacon.
อ๋อแมทธิวกินผักชีลาวไหม
Ja.
อ๋อ
กินทุกอย่าง
เพิ่นพากันเติมอีกจ้ะเพิ่นแซ่บ
Mm.
ลองกินตีนเบิ่งก็ได้ <laughs> ผัก อุ้ยผักเป็นถาดเกือบหมดจ้ะแซ่บบ่
ทุกคน มันเต็มนี่เลยทุกคน
เออ แล้ว
ตอนนี้มันครึ่ง
กินคักเนาะ
แมทธิวกินครึ่งครึ่ง
กินไอ้สองรอบ
อืม
โอ้โห ไป
ตอนนี้จะ
ตอน อิ่มแล้วบ่ เบิ่งเหลือสามจับพี่น้อง <laughs> จะใส่ ไอ้นี่ไว้
อาหารลายอยู่ทุกคน
อันนี้เอาใส่ถ้วย โอ้ไหนใส่ถุงไว้
ใส่ถุงไว้
นั่นแหละทุกคนจ๋าเกาะครั้งแรกที่หมูเพิ่นกินน้ำเนาะกะดีใจอยู่จ้ะ เอาละเดี๋ยวพอกันไหมนะจ้าทุกคนสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย